พี่หมอน
สวัสดีครับ ผมนายรัตนะนันเขียวครูประจำชั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่โดยมีครูผู้ช่วยประจำชั้นคือครูพานุชุ่มใจครับ
หนูพีอยู่กับพี่อ้อ เราจะวางของนี้ นะครับ เอาลากโคก วางโคก
ในปีการศึกษานี้นะครับมีนักเรียนทั้งหมดแปด
หรือวางแบงค์หนึ่ง ไม่โคก
คนครับ มีนักเรียนชาย ห้า คน และนักเรียนหญิงสาม
ในมีคนข้างนะคะหนึ่ง
คนรวมเป็นแปด คนนะครับ โดยครั้งนี้นะครับ การจัดทำป้ายนิเทศหน้าห้องของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่นะครับเราจัดเป็น
หนูมีโคกโคกหมดเลย โคกดีโคกปลอม
อากาศเริ่มร้อน การรับมือจากอากาศร้อนนะครับ
ใครใครใคร
โดยป้ายนิเทศหน้าห้องนี้นะครับ ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับ โรคที่มากับฤดูร้อน
ลอง
แล้วก็การรับมือกับอากาศร้อนนะครับ
ถ้าร้อนพร้อมหรือยังคะ
โดย หน้าห้องนะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นสถิติการมาเรียนของนักเรียนประจำวันครับ โดยหน้าที่ของนักเรียนแต่ละคนนะครับ ก็จะมาเขียนว่าในแต่ละวันนะครับ มีนักเรียนมากี่กี่คน แล้วก็รวมเป็นทั้งหมดกี่คนครับ โดยวันนี้นะครับ นักเรียนของเรามาทั้งหมดเจ็ดคนครับ สำหรับการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่นะครับ เราก็จะเน้นสีสันนะครับที่กระตุ้นการดึงดูดแล้วก็กระตุ้นการเรียนรู้ให้กับนักเรียนเป็นรายบุคคลนะครับ
โอเครอแป๊บนึง
โดยเราจะเน้นสีสันที่สวยงามแล้วก็ สีสันโดดเด่นนะครับที่ให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้หลากหลายนะครับ
ไม่พูดอะไร
จะเห็นได้ว่าสื่อ
พูด พูดอะไร
ในห้องเรียนนี้นะครับ เป็นสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายวิชานะครับ เช่นทางด้านนี้นะครับจะเป็น
เดี๋ยวเจอ เหรอ
สูตรคูณนะครับ ที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ในรายวิชาทักษะ
คนที่ออกเสียงพูด สีฟ้า
คณิตศาสตร์นะครับ สำหรับ
โอเค
ข้อตกลงในห้องเรียนนะครับ จากคำแนะนำของทางฝ่ายบริหารนะครับที่จากครั้งที่แล้วนะครับ
ต่อไปเปิดเสียง ถ้าเปิดสีฟ้านะ
เราจะหลีกเลี่ยงคำว่าไม่แล้วก็ห้ามนะครับ เราก็ได้แก้ไขตามที่ทางฝ่ายบริหารได้
โอเค รออยู่
ให้คำแนะนำมาในรอบที่แล้วนี้นะครับ
ถ้าเปิดมาได้ก็ลองดู
สำหรับการจัดทำ สื่อในชั้นเรียนนะครับ เราก็จัดทำสื่อที่หลากหลายนะครับ ตรงกับความต้องการของนักเรียนในแต่ละบุคคลนะครับ
ไม่ลองนะครับ เรียบร้อย
โดยสื่อการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับ เราก็จะแบ่งนะครับเป็นทักษะกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ โดยอย่างเช่นคณิตศาสตร์นะครับ จะอยู่โซนทางด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับ กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ภาษาต่างประเทศนะครับ ภาษาไทย ดนตรีนาฏศิลป์ การงานอาชีพนะครับ เราก็จะแยกเป็นหมวดหมู่นะครับ เพื่อที่จะสะดวกต่อ ครูประจำวิชา แล้วก็สะดวกต่อนักเรียนเพื่อที่จะการเรียนรู้นะครับ ส่วนส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นมุมผลงานของนักเรียนนะครับ ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนรวมไปถึงการจัดทำสื่อการเรียนการสอนให้กับ เด็กนักเรียนด้วยครับ สำหรับคุณธรรมอัตลักษณ์ของ ห้องเรียนนี้นะครับ เราใช้คุณธรรมอัตลักษณ์ความรับผิดชอบนะครับ โดยเราจัดทำโครงงานคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียนในเรื่องห้องเรียนน่าอยู่ต้องรู้หน้าที่นะครับ โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่นะครับ ก็ได้ช่วยเหลือการทำเวรประจำวันนะครับ หลังจากที่ได้ทำโครงงานนี้แล้วนะครับ นักเรียนก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ โดยไม่ต้อง เอ่อ มีการแบ่งหน้าที่การอย่างชัดเจนนะครับ ในห้องเรียนแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนเป็นไปได้ง่าย แล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ